สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสด ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ชาวมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน และชาวพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ คนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องคนโสดชาวธาตุน้ำเช่นเดียวกันนะคะ คนโสดที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ อาจจะเป็นคนโสดที่โสดสนิทโสดไม่มีใคร หรือคุณอาจจะเป็นคนโสดที่ไปตกหลุมรัก หรือว่า อืม เริ่มที่จะเปิดใจคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ ยังไม่มีสถานะก็ถือว่าเป็นคนโสดก็ดูได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะ ไพ่ใบแรกที่เป็นไพ่เดทค่ะ โสดจริงๆเพิ่งจบมาเลยใช่ไหม The Magician ค่ะ ไพ่ The Lover นะคะ และเป็นไพ่ Hierophant ค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาววันพุธค่ะนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ มีชาวราศีพฤษภด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ เอ่อ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดนะคะ บางคนมี มีคนรักเก่ากลับมาด้วยนะ มีคนรักเก่ากลับมานะคะ กลับมาเพื่อที่จะ เอ่อ สื่อสารนะคะ กลับมาเพื่อที่จะขอเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกัน อีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณอาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่าเพิ่งโสดเลยนะคะ ก็คือแบบ เพิ่งเลิกลาจากความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็น toxic ความสัมพันธ์ที่ เอ่อ มีมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็คืออยู่กับตัวเองเป็นโสดนะคะ แล้วก็พยายาม เอ่อ ไปมุ่งมั่นในเรื่องราวของการงานในเรื่องราวของความมั่นคงในชีวิตนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของ คนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะมาดูกันไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ ไพ่สองเหรียญค่ะ ไพ่ Tower นะคะ และเป็นไพ่สิบถ้วยค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะสำหรับใครที่ มีคนเข้ามาในช่วงเดือนกันยายนก็มารู้สึกว่าตัวคุณยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครขนาดนั้นเพราะว่าอดีตที่ผ่านมาที่คุณเพิ่งจบความสัมพันธ์ มันยังเป็นซากปรักหักพังอยู่เลยนะคะยังไม่ได้ก่อร่างสร้างตัวให้ให้ให้หัวใจได้เข้มแข็งอ่ะอืมเหมือนกับคุณแบบขอพักก่อน ซะมากกว่าไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความมั่นคงเรื่องความสุขในครอบครัวมากกว่าที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะส่วนกรณีที่คนโสดที่มีคนรักเก่ากลับมาไม่รู้สึกว่า ตัวคุณค่อนข้างที่จะหนักใจนะหนักใจเนาะว่าจะให้โอกาสดีไหมหรือ จะปฏิเสธไปดีเพราะว่าถามว่าคุณยังลืมเขาได้หรือยังคุณก็ยังลืมไม่ได้นะคะเพราะว่า หัวใจของคุณก็ยังพังทลายเพราะตัวเขา แล้วก็ยังเป็นซากปรักหักพังที่ยังไม่สามารถที่จะกอบกู้ขึ้นมาได้เป็นรูปเป็นร่างได้ดีนะคะแต่ตัวคุณถามว่าจะปฏิเสธหรือจะทำอะไรไหมมันรู้สึกว่าคุณยังนิ่งเฉยอยู่ในความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรักนะคะแต่มันรู้สึกว่าตัวคุณน่าจะไปโฟกัสในเรื่องอื่นมากกว่าที่จะโฟกัสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกันยายนนี้ใครจะเข้าใครจะออกตัวคุณก็จะนิ่งๆไว้จะไม่ได้เลือกใครหรือว่าจะไม่ได้ให้โอกาสใครมากเป็นพิเศษนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าความคิดความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดกับคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงเดือนกันยายนนี้ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ก็ตามขอให้เป็นคนที่คุณคิดถึงนะคะมาดูกันว่าคุณกับเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวธาตุน้ำก่อนขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นค่ะมาดูกันนะคะไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ ห้าถ้วยนะคะ คนที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นคนเก่าๆเนาะ ไพ่ เด็กถือไม้เท้าค่ะ เจ็ดดาบนะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้า ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา คุณ คุณไม่ไว้ใจเขาอะ เออ คุณหวาดระแวงนะคะ คุณยัง เข็ดกับความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆ ไม่ได้จะเปิดใจ แต่ก็รอดูว่าคนคนนี้จะโกหกคุณ หรือเขาจะพูดมาทั้งหมด หรือคำพูดทั้งหมดที่เขาพยายามพิสูจน์พยายามพูดให้คุณได้รับรู้เนี่ย มันจริงไหม เพราะว่าคุณนะคะยังเจ็บปวดกับความสัมพันธ์เดิม ยังเจ็บปวดกับเหตุการณ์เดิมๆ คุณไม่อยากให้มันซ้ำรอยเก่าซ้ำแผลเก่าของคุณนะคะ ดังนั้นคุณก็จะยังไม่ได้ไว้ใจคนคนนั้นมากนักนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึงค่ะ คนคนนั้นนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ เอ่อ Justice นะคะ ห้าดาบค่ะ เขาไม่ยอมแพ้หรอก อืม เขาบอกว่าเขาไม่ยอมแพ้นะคะ อัศวินถือดาบนะคะ และเป็นไพ่ Temperance ค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณอาจจะคิดถึงชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูโดดเด่นในชาวราศีธนูลัคนาธนู มีชาวราศีตุลลัคนาตุลขึ้นมาด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้เนาะ เอ่อ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาไม่ยอมแพ้ค่ะ เขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้ เขาจะเปลี่ยนแปลงความคิดคุณให้ได้ว่า ตัวเขาเหมาะสมกับคุณ อืม ประมาณนี้เลยนะ ตามหน้าไพ่ Energy ที่ขึ้นมาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ หกไม้เท้านะคะ ไพ่แปดถ้วยค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ แปดไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสด ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์แน่นอนค่ะ จะมีคนเข้ามา จะมีคนเข้ามาทั้งคนเก่าและคนใหม่ แล้วก็จะมีคนที่ตัวคุณปฏิเสธด้วยนะ อืม จะมีคนที่คุณปฏิเสธ นะคะ เอ่อ เคย เคยปฏิเสธหรือกำลังจะปฏิเสธใครออกไป คุณจะ เหมือนกับตัวคุณยังไม่พร้อมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์กับใครทั้งนั้น นะคะ ถ้าเข้ามาแค่แบบ เป็นเพื่อนกันคุยกันเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวกันไปเนี่ยมันรู้สึกว่าตัวชาวธาตุน้ำจะสบายใจมากกว่า นะคะ แต่ถ้าจะให้มาจริงจังแบบ คบเลยอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าตัวคุณไม่ได้พร้อมไม่ได้พร้อมจริงๆนะคะ คุณต้องการอิสระ คุณยังต้องการช่วงเวลาที่จะฮีลใจตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็โฟกัสความสุขของตัวเองมากกว่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสด ขอคำแนะนำหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ สี่ถ้วยค่ะ เก้าไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ The World ค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่าแน่นอนว่ามีคนเข้ามาแน่นอน แต่ไพ่ไม่อยากให้คุณตัดสินว่าคนที่เข้ามาเขาจะดีไม่ดีจนกว่าเราจะได้ ทำความรู้จักเขามากกว่านี้นะคะ และนะคะตัวคุณไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่า move on ได้เลยถ้าหากว่าตัวเราเนี่ยยังจมอยู่กับ เหตุการณ์เดิมๆ เหตุการณ์เก่าๆ ความเจ็บปวดเดิมๆ สถานการณ์เก่าๆ ดังนั้นการที่เราจะ move on ได้ เราต้องให้โอกาสตัวเองในการ move on ให้โอกาสตัวเองในการเรียนรู้นะคะ ความเจ็บปวด ความสุขในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ เก็บประสบการณ์ทั้งหมดไว้เป็นบทเรียน เราจะได้ไม่พลาดอีกนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุน้ำค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะแอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ